ผมก็สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับช่องพระลึกลับราคาถูกนะครับผม EP นี้นะครับผมเป็น EP ที่ 14 นะครับผม500 บาททุกรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมแต่ถ้าสะดวกโอนนะครับก็สามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมนี่เลยครับ เอาโทรศัพท์นะครับผมมาสแกน QR Code ได้เลยนะครับผมหรือจะแอดไลน์นะครับผมผ่าน ID Line ผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0824940776 นะครับ เบอร์โทรที่ติดต่อได้นะผมเป็นเบอร์ 0824940776 เช่นเดียวกันนะครับผม ถ้าพี่ๆนะครับผมชอบรายการไหนหรือสนใจรายการไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับผม ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราก็ไปชมกันที่รายการที่ 1 ก่อนเลยนะครับผม รายการละ500 บาทนะครับผมทุกรายการเลยนะครับผมรายการที่1นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเหลือนะพี่ นี่นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเหลือนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่2กันเลยนะครับผม รายการที่2นะครับผมจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่2นะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่3กันเลยนะครับผม รายการที่3นะผมจะเป็นเหรียญนะผมหลวงพ่อคงนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะผมรายการที่3นะผมเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าชอบรายการไหนหรือสนใจรายการไหนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะผมที่ช่องทางนะครับ 0824940776 นะครับผมหรือจะแอดไลน์ดีนะผมเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ช่องพระลึกลับราคาถูกนะครับผม วันนี้นะครับมาใน EP ที่ 14 นะครับผม ราคา500 บาทนะผมทุกรายการนะผมรายการละ500 บาทนะครับ นี่นะครับรายการที่4นะครับผมจะเป็นพระกิ่งนะพี่ เป็นพระกิ่งนะผมมีหน้าปกแบบนี้นะผม นี่นะครับ พระกิ่งนะผมมีหน้าปกนะผมสวยๆนะครับ รายการที่4นะครับรายการนี้นะครับ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่5นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับผมรายการที่5นะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมาแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเก่าๆสวยๆนะครับผม ต่อไปรายการที่6เลยนะครับ รายการที่6นะครับผมจะเป็นเตารีดนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับผมปั๊มซ้ำนะครับ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับผมรายการที่6นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่7นะครับ รายการที่7นะผมก็จะเป็นพระซุ้มกอนะผมเลี่ยมกรอบพลาสติกนะผมเปิดหน้าเปิดหลังนะผม ผิวมันวาวนะผมเก่าสวยเลยนะครับรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมรายการที่7นะครับผมพระซุ้มกอนะครับ ต่อไปนะผมรายการที่8นะครับ รายการที่8นะผมเป็นพระสมเด็จนะครับผม นี่นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับรายการที่8นะครับ เก่าๆสวยๆนะครับผมผิวเปิดประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่9กันเลยนะครับผม รายการที่9นะผมจะเป็นพระปิดตานะพี่นี่นะครับเป็นพระปิดตานะผมรายการที่9นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่10กันเลยนะครับ รายการที่10นะผมจะเป็นรูปหล่อนะพี่หลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะผมรายการที่10นะครับผม นี่นะครับคราบขี้เบ้าเก่าๆนะครับผมเดิมๆเลยนะครับสวยๆนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม รายการละ500 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมไม่มีนะครับไม่มีเก็บไม่มี เก็บเงินค่าส่งนะพี่ มีเก็บเงินปลายทางนะผมเก็บเงินปลายทางไม่คิดค่าส่งเพิ่มด้วยนะครับแต่ถ้าสะดวกโอนนะครับผมสามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่11เลยนะครับ รายการที่11นะผมจะเป็นเหรียญนะผม เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะพี่นี่นะครับผม เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับรายการที่11นะครับ นี่นะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่12นะครับ รายการที่12นะผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะผม สีเข้มๆสวยๆแบบนี้นะผมเก่าๆนะครับ นี่นะผมพระสมเด็จนะผมรายการที่12นะครับ รายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่13นะครับ รายการที่13นะผมจะเป็นเตารีดนะผมหลวงปู่ทวดนะครับ หลังหนังสือนะพี่ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะผมรายการนี้นะผมรายการที่13นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่14กันเลยนะครับ รายการที่14นะผมก็จะเป็นนะครับพระนะครับผม หลวงปู่เผือกนะครับ นี่นะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับผมหลวงปู่เผือกนะครับ นี่นะครับผม รายการที่14นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่15นะผม รายการที่15นะผมก็จะเป็นพระผงสุพรรณนะผม ฐานรักแปะทองมานะผมสวยๆเลยนะครับ รายการนี้นะครับ นี่นะผมลงรักแปะทองนะผมสวยๆเก่าๆแบบนี้นะผมรายการที่15นะครับ ต่อไปรายการที่16นะผมรายการที่16นะผมจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะผมผิวประมาณนี้เลยนะผมเก่าสวยนะครับ นี่นะผม นี่นะครับรายการที่16นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่17กันเลยนะครับผม รายการที่17นะผมจะเป็นพระสมเด็จนะพี่ นี่นะผม เป็นพระสมเด็จนะผมรายการที่17นะครับ นี่นะผม เป็นประมาณนี้เลยนะผมรายการที่17นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่18นะพี่ รายการที่18นะผมจะเป็นเหรียญนะผม สยามมีนนะผมนี่นะครับ เป็นเหรียญนะผมรายการที่18นะครับผม นี่นะเป็นเหรียญ2สลึงนะครับหลังช้าง3เสียนนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการนะครับที่19นะพี่ รายการที่19นะผมจะเป็นจอบใหญ่นะผมหลวงพ่อเงินนะครับ เลี่ยมตลับมาแบบนี้เลยนะผม เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะผมภาพเบอร์ภาพไม่ชัดนะครับแอดไลน์ดีนะผมเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะผมที่ไลน์ดีนะครับ 0824940776 นะครับผมแอดเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่20เลยนะครับผม นี่นะผมรายการที่20นะครับก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จนะผมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้านะผมผิวมันวาวนะผมเก่าสวยเลยนะครับรายการนี้นะครับ นี่นะผมด้านหลังจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะผมรายการที่21นะครับผม รายการที่21นะครับจะเป็นหลวงพ่อปานนะครับผม นี่นะครับผม ต่อไปนะผมรายการที่22นะครับผมก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมสึกนะครับผม รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมรายการนี้นะผมสึกเลยนะครับเกิดจากการใช้งานนะพี่ เก่าๆสวยๆนะครับผมสึกแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ต่อไปนะผมรายการที่23นะครับ รายการที่23นะผมก็จะเป็นนะพระสมเด็จนะครับผม นี่นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับรายการที่23นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่24นะครับ รายการที่24นะผมจะเป็นเหรียญนะผมหลวงพ่อแช่มนะผมวัดฉลองนะครับเป็นเหรียญพศนะครับ2486นะครับ นี่นะผมเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่24นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะผมรายการที่ 25 นะพี่ รายการที่ 25 นะผมจะเป็นพระนะครับผม สมัยนะครับรัตนะนะครับผม นี่นะครับ เป็นพระนะครับผมยุครัตนะนะครับ รายการนี้นะผมรายการที่ 25 นะครับ เก่าๆสวยๆนะผมรายการนี้นะผม รายการละ 500 บาทนะผมทุกรัตนะทุกรายการเลยนะพี่ จัดส่งให้ฟรีนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ แต่ถ้าสะดวกโอนนะผมสามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะผมพระยุครัตนะนะผมรายการที่ 25 นะครับ ก็หมดแล้วนะผม 25 รายการนะผมสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับนี่เลยครับเอาโทรศัพท์นะผมไปสแกน QR Code ได้เลยนะพี่หรือจะแอดไลน์ ID นะครับผม 0824940776 นะครับเบอร์โทรเร่งด่วนนะครับผมเป็นเบอร์ 0824940776 เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ